มันจะมีรากแล้วใบไม้ก็จะมาเลี้ยงลำต้นให้โตโตโต โตแต่ถ้าเราไปถอนต้นไม้อะต้นไม้จะมาหายใจไม่ออกก็ตาย
แล้ว
ก็
เราควร
เหมือนเราแกะตายครับ
แล้วเราควรจะต้องทำยังไงกับต้นไม้
ต้องรดน้ำต้นไม้ แล้ว
ต้องใส่
แสงอาทิตย์ก็มา แล้วแสงอาทิตย์ก็เบ่งแสงออกมาแล้วต้นไม้จะเจริญเติบโตเป็นแบบนี้ครับ
แล้วเราต้องใส่ปุ๋ยไหม
หลังจากแบบนี้เป็นแบบนี้
เราต้องใส่ปุ๋ยไหม
ต้องใส่ครับ
ต้องรดน้ำไหม
รดครับ
จะทำไงอีก
ทำอะไรหลายอย่างต้นไม้
แล้วถ้าไปทำอะไรมันถึงจะตาย
มันมีรากด้วยครับรากก็คือที่ปากรากก็คือปากของมัน
ปากของมัน
แต่มันไม่กินเลยนะครับ มันรากมันดูดขึ้นมาแล้วใบไม้ก็เก็บไว้แล้วแสงแดด
ดูด
ก็จะท้อนมาแล้วมันก็ ลงไปเลี้ยงลำต้น
เพื่อ
เพราะว่าให้ต้นไม้เจริญเติบโต
แต่ถ้าเราไปทำอะไรต้นไม้ต้นไม้มันจะตาย
ถ้าเราทำแบบนี้ต้นไม้มันจะตาย
เพราะ
เพราะว่า ต้นไม้หายใจไม่ออกมันก็ตายเหมือนกับที่เราตายเหมือนกันนั่นแหละ ตอนเราตก
อืม
ตอนเราทำดี ตอนเราทำชั่วเราก็ตกนรกก็เหมือนตายตกนรก
อืม ต้องทำยังไงอ่ะ
แบบนี้ครับพายุแบบนี้
นี่คืออะไรลมเหรอ
พายุ
ลมพายุ
อันนี้ก็คือต้นไม้ที่เขาตายแล้วก็ปอก
ใบไม้มันหมดอายุไง
นะ
มันก็เจริญเติบโตไป มันก็ต้นก็สูง ใบข้างล่างมันก็จะต้องตายอะครับ
ถ้าเราไปคัดจุด ถ้าเราไป เด็ดมันถ้าเราไปเด็ดมันก็ขึ้นสวรรค์
อะไรขึ้นสวรรค์
นี้
หืม เอาต้นไม้มันเป็นปุ๋ยได้ด้วยนะอันนั้นนะ มันก็ร่วงลงมา มันก็เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ได้ด้วยนะครับ
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เด็ดได้อันนี้ แล้วก็เด็ดได้
อืม
ก็เป็นปุ๋ย
ใส่ไปที่โคนต้นไม้ใช่ป่ะ
ใช่
พอละ เดี๋ยวไปเด็ดมันเลย เรามาคุยกันต่อดีกว่า เอาไปใส่ในปุ๋ยไว้ให้มันต้นไม้เจริญเติบโต อ่า จบใช่ไหมครับ เรื่องต้นไม้
จบแล้ว เปลือกต้น
จบแล้วไปจบหรือยัง
จบแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ